กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี FC ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
โอ้สิร่วมกับขอบ่ว่า
มื้อนี้ก็รอหวยรอห้องคือเก่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตัวคือว่าคือคนสิบ่รอดแท้เฮ้ย
เอาบ่ละเอามีดมาเขาจะสอบให้ ตาเขาดอกอันเขาจะสอบให้เขา
นี่
อย่างอันนั้นก็ได้อะไรอะไรผู้เดียวอยู่ต้องตกน้ำเด้อ
แม่น้องแทน
ตกนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คนตกน้ำรอเบิ่งรอส้มพี่น้องคนที่ตกน้ำนั่นนะ
ใช้กันหน่อไม้เหรอ
กันหน่อไม้โต๊ะกันแลดน้ำหน่อไม้โลดเด้อ
บ่เห็นค่ะ
อย่าไปปามได้
อ้าวบ่เห็นสับหน่อไม้นะ
โย่
อ้าว
ก็ดีโหเห็นแล้วสิ
หักเลยบ่เห็นสับลงกัน
โคตรโอ้หมูแต่งเฮา
พ่อละพี่น้อง
ก่อนนี้น้อยนี่คือน้อยใหญ่แท้เบิ้ง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
งัดงัด
ไม้คอก็สิหัก ผูนเสียงซับพี่น้อง
นี่ เสียงกอ
เอ้ยเสียงกอ เลอเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนก็เลยเลอ
โอ้โห สุดยอด
เบิ่งเฮ้ย แน่มา หน่อไม้งามกว่าคนเนาะพี่น้อง
วางเลย
นี่นะอันไหนเอ้ย
มาเอาเลยแม่เสียมนะเบิ่งเลย
หน่วยห้าซับอะไรได้นี่
เอาจะเข้าแล้ว
ใช่ แม่น้องแทนก็เห็นว่าสันพี่น้องเอาไปขี่รถลงมา ตีหน้าตีหลังอยู่แถวนี้ ตีหน้าตีหลังตีหยังพอตีท้าย
มันแห้งน้อยได้มันกำลังฟรี
ลุงชักขี่ลงมาวาน
ใช่ โอ้พี่เทิงผู้พี่น้อง
นี่พี่น้องนี่พอดีแกงเลยพี่น้องซ้ำนี่นะ
พอดีแกงอีกแล้ว
พอดีแกง
มาแม่กระตาเขาเนาะไปยัง
อยากได้กระต่าย
ฮะ
หาสิมายืมเสียมได้แล้ว
ไปสิเอาได้ มีกอบ่เด่น
เอาไหม
เอานี่ทางน่ะเก็บนะเด้อเอานี่ เอาแค่ มันมีทางลงบ่ทางนั้นนะ เอานี่เก็บนั่น ไปแล้ว
น้ำหวยพี่น้องเอ้ยงามงาม เฮาสีอาบอยู่บัดเมื่อนี่ หากบัวลายดอก นี่พี่น้อง มืด น้ำไม่ใหญ่พี่น้อง น้ำไม่ไปป่าบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มต้นกอออกมาเนาะ ว่าสิเป็นจังใดน้ำกอพี่น้อง
ขอตัวหน่อยก่อนเจ้า
น้ำกอน้องแคท ก็เฮ้ยป้นให้แน่ มันนี่ถือไม้คอเกาะ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มสูงแล้ว
นี่
ได้อันหลุมนะเฮ้ย
ได้
นี่นะ
เออ นี่
มันมานพี่น้อง มานคือเก่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชีวิต เศร้าไห่เศร้าหน้าเฮาบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่หาก็บ่ได้กิน
นี่
ก็ไปหาเอาเฮ้ย ก็ม่วนแท้นอ
โอ้ยขอทำไมไงเหรอ
แม่น้องแทนห้องมาใส่ว่าก็ม่วนแท้นอนั่นแหละเฮาชวนมานำผัดบ่มา จับดีๆติจับเหงามัน พี่น้องหน่อไม้งามกว่าคนคือเก่าเนาะ
เขาจะได้ทิมทำไม
เฮาสิถิ่มหน่อไม้พี่น้อง
สั้นกว่าเก้า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมองเฮามาตักน้ำสางนะ ถ้าหนาฝนมันก็สิเป็นสภาพนี่พี่น้องน้ำสางนะ นี่น้ำสางมองเฮากิน นี่ตะฝั่ง มองเฮามา ตักน้ำ อันใหญ่อยู่เฮ้ย พอก็เล่นอยู่ ก็เล่นมึงดูสะ
เอาเบิ่ง
ลบมาเด้อพี่น้อง ไม่ต่อขอกตากันนะ ซื้อ เห็นอยู่บ่พี่น้อง พุ่นเหลืองๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันสิ
ติ้งนองแนกนองแนกอยู่นั่น เออ ก็แห้งๆในตี้มันจึงลงมา
โอ้ยอย่าสิลง
ก็บ่แห้งมันบ่ลงมาได้
อ่านั่นๆมันลงมาทับหัวเลยนี่
นะ มันลงมาเลยพี่น้อง
สิบอกยังไร
รับรองหน่อไม้งามกว่าคนก็แน่นอน
นี่เขาสิถือ
นั่น มันจะโหลดมาหาพี่น้อง
โง่ ถือเอานะแม่ ยุงเตี้ยยุง
ปัดเองจอย เนาะพี่น้องเม่นมาพี่น้องว่าหน่อไม้กับคนนะอันใดหล่ออันใดงาม
ยุงยุง ไปไปไปยุง
ใช่เฮ้ย
สุภาพนะ ตาติดลบ บอก
ลบมาเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ตกก็
ไม่ไล่บ่มีหน่อบ่
เอาแล้วก่อนน่ะ
ยัง ขึ้นมาได้ทางไหนที่ขึ้นมาล่ะ
โอ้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 
ใช่
นี่
สองอัน เห็นบ่พี่น้อง เหลื่อมแน่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้นะก็ออกมาให้พี่น้องเบิ่งมันเหลื่อมบ่เห็น
นี่
ลงกลางกอเรียบร้อย
หนึ่งอันผ่านไป
หนึ่งอันผ่านไปนี่บ่แม่นได้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ลงกลางกอ แต่อันนี้คือสิได้อยู่เพราะมันตกขะโลยออกมาเลย นี่พี่น้อง
บ่มีแมง
งามงามพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตาโล
มันขึ้นเหี่ยว พี่น้อง เสียมนาแม่น้องแท่นบ่หายเฮา เฮากาเอามีดขุดเอาโลดพี่น้องเอ้ย คันเห็นนั่นบ่ใช่ปัญหาพี่น้องเอ้ย ยันแต่บ่เห็นหน่อไม้นี่ เจ้าก็อย่าบังท่านผู้ชมแล้วก็
นี่ อันเป็นเซตที่เรียบร้อยพี่น้องเลย
เอามีดขุดพี่น้องเอ้ย
บ่ยากอีกกูทาฮอตเซียวน้ำเพิ่นอีกเฮา
อย่าอยากได้ไม้คอกอน้ำเฮาเด้อเนาะ
ยังมีอีกได้อันหนึ่งครับ
ใช่
ใน
เอามีดขุดอันที่สองพี่น้อง
ยับเข้าไปอีกเอาจ้ะ
คันมีดถ้าแม่ฮักกาบ่เป็นหยัง โอ้ย
หาเบิ่งตอนเอาออกพี่น้องเลย
สามีเขาบอกว่าให้ถาเบิ่งตอนเอาออกมาพี่น้องเพราะว่า
นี่มันเป็นปลายมันเลยพี่น้อง
นางขาวคือเก่า
นี่
พี่น้อง
อ่อนโพดตัวนี้
กำลังหมุนพี่น้อง ฮักอันนี้เฮ้ยแหนงมันนะ บ่ง้อแม่น้องแทนแล้วพี่น้อง
ยังมีน้อยนี่นะ เออ
หน่อยนี่ใช่
นี่
ตัวหนาเจ้านี่ เออ เฮาบ่ง้อแม่น้องแทนแล้วพี่น้องเอ้ย ให้สามีหมุนเอาเสียมขุดเอาโลด
เอาเสียมอีก
เอาขอโทษขออภัยพี่น้องว่าผิดเอามีด ขุดเอาหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็ที่เราจะปลายเลยพี่น้องอันนั้น
บ่ต้องเอาแก่
จะปลายลี
เรียบร้อยพี่น้องก้อนนี้ได้3 อัน4 อัน ผ่านไปพี่น้องเอ้ยมันหมุดจอมาหาน้ำน้องแคทเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่รับส้มขอบบุญขอบคุณที่ติดตาม เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ น้ำหวย พ่ออีกแล้วพี่น้อง ใช่เฮ้ย ผู้อยู่ในผู้ พี่น้องก็นำเขาไปเบิ่งบ่ได้แล้ว หักออกมา
ครับท่านนะ
ฟังเสียงฮักเด้อพี่น้องว่าสีน้อยสีใหญ่สำใด รอเบิ่งรอชมนำกัน 1 วิผ่านไปยังไม่ได้เลยค่ะ คุณสามีขา เมื่อไหร่จะเสร็จ
โธ่บ่ฮัก
มันบ่ฮักว่าสันพี่น้อง หลายคนกะเม่นกันเข้ามาพี่น้องว่าสามีน้องแคทขยันหาอยู่หากินเนาะ บอกขยันแล้วสิเอาหยังกินล่ะคะ หน่อไม้งามกว่าค่ะ คุณไม่ต้องดู
เบิ่งได้พี่น้องน้ำไม้น้อยน้ำไม้ใหญ่
หน่อไม้ใหญ่ค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ออกไปได้ค่าก่อนน้ำไม้แล้ว
อยู่นี่แหละค่ะ ฉันเสียเขามาส่งให้กินดอกค่ะ เฮาก็ต้องขยันกันทุกคนแหละพี่น้องเอ๋ย จังมีอยู่มีกิน
นี่ใช้เลยเมงนะฮะ
คันบ่หาก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะแนวอยู่แนวกินนะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องหากินแต่เนี่ยเฮาหาได้นี่แหละ
เปลี่ยน
พี่น้อง หาหน่อไม้ลุยน้ำห้วย
แต่แม่นโคตรย่านปิงมองถึงหลัง
<laughs>
ตากล้อง
จะมีเฮาว่าเฮาโคตรยันปิงเป็นความจริงเลยทีเดียวพี่น้อง
ตากล้องย่านปิงเนาะ
<laughs> เฮายอมรับพี่น้องเอ้ยว่าเฮายันปิง พ่อบ่เฮ้ย
ก็แล้วสองอัน
คุดเลยบ่ทันได้ฮอดกับพี่น้องเอ้ยสามีเฮาน่ะ พาเอาแต่อยากคุด ไม่ใช่ให้เบิ่งแน่
มันบ่ใหญ่ดอก
จับ โอ้โห พี่น้อง
มันบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
ฟ้าแฝด
อาแฝดอรหันต์
ฟ้าแฝดนางขาว ฟ้าแฝดหนอนางดิน พี่น้องเอ๋ย คันลุยหวยนะมันสีได้แต่แบบนี้เลยพี่น้องเอ๋ย
เอานะแม่ เขาบ่ลงมา
เขาบ่ลงหวย เขากระยันปีงคือกันกับน้องแคท พี่น้อง
สองตัวสองอัน
คู่แฝด ขึ้นโคกปะนี้พี่น้อง เออนำโกหัวพี่น้องขอโทษขออภัย อย่าไปอีกที่เฮ้ยข่อยบ่เห็น
ย้อย นี่ ใหญ่ดอก
อันบ่ใหญ่พี่น้องแต่ตั้งดิน
สิเริ่มหายากไปเลยพี่น้องระเบียน
เริ่มสิบ่มีแล้วพี่น้องตั้งดินนะเพราะว่าถ้าเฮาไปเดือน10หรือหาเดือน11นั่นนี่เฮาสิถือแต่ไม้คอเกาะพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้มันขึ้นเหี่ยวเบิดแล้ว <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง คอแห้ง หิวนอนแหน่กับปานนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ มานอนอยู่เฮือนไอ้บอยเฮือนไอ้ เฮือนบ่าวฝั่งลาว งามพี่น้อง พ่ออีกแล้วพี่น้อง ขุดเลยทมไว้น้ำ พี่น้องบอกมาว่า มันสิได้เกิดอีก
ไม่งั้นบ่ซะ เบิ่งจะเฮ็ดคือคนดอกว่าซะ
ขุดและทมไว้ พ่ออีกแล้วพี่น้อง หน่อนี่ฮะสิเป็นคน เอ้ยบ่แมนบ่แมนขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮาสิให้แม่น้องแทนเป็นคนซับหน่อนี่นะ นะพี่น้อง ซับและทมไว้คือเก่าเด้อแม่น้องแทน มันสิได้ออกอีก
เอาแน่นอนติ
ใช่ งามพี่น้อง เบิ่งสภาพหัวนาง ว่ามันเป็นจังใด
นี่จะนอกพ่อแก่นี่จะนอกพ่อแก่ ใช่ไหม
กระตานี่ ของแม่น้องแทน กระตานั่นของสามีเฮา กับของเฮา
อย่าร่วมนะ
ร่วมมันเลยเฮาก็เห็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าใกล้ๆกันหน่อยกว่าเฮ้ย เออ
ขนาดเฮาผู้บ่ได้ถืออันเสียมเลยพี่น้อง
เฮายังได้แต่นอนนางขาว
เออ
แม่น้องแทนนะถือเสียมเอาแต่แหนง เบิ่งหัวนางดูนะ นี่เป็นคนจริงๆไม่ใช่นักแสดงเอา เฮาบอกถือหรือเฮาบอกผิดว่าพี่น้อง เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ
นอนนอนบ่ที่เจ้าเอื้อน
ขอบบุญขอบคุณ
ที่จะเอาเสียมไปซับนะ
FC ทุกๆท่าน
บ่
ขอบบุญขอบคุณ
บ่ได้ใช้เสียมคอยเขาหักเอาตัวนั้น
ทุกคอมเมนต์ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณขอบคุณที่รับชมจนจบเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยสามีเฮาตีอยู่ เสียงดังแต้มโลด คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี
ก่อนนี่ได้สั่งบ่เบิ่งคืนก่อนสูงๆนี่ครับ น้องขึ้นมาคือตัว
นี่แหละไปนี่แหละ สีให้แม่น้องแทนขามน้ำพี่น้อง จอนคากางเกง <laughs> นางยันเปียก นี่หัวแม่น้องแทนหรือไงคะ อ้าวข่อยกสิไปนำเจ้าได้ติพี่
เอ้า คือว่านั่นน่ะ
ข่อยก็เปียกเลย
เรียกอะไร
ก็พี่น้องพี่น้องเปียกพี่น้อง
สามสี่อันสี่อัน
ขามหวยมาเอาพี่น้องเอ้ย สี่อัน หักแล้วให้มันลงคือเก่า มันก็ยืดหลายรอบแหละ เฮาว่าสิเมื่อเลยพี่น้องเพิ่นยังเห็นหน่อไม้อยู่ ปีนไหมน้องแทนปีน ปีนก็หน่อไม้พี่น้อง พูน นางสวยและเก่งมาก
เกือบอาบน้ำ
ขาลบมาพอยังอาบน้ำ
เกือบได้อาบน้ำไหม เกือบไป
นั่นเอาในเรื่องตกลงไปเลยนะ
หน่อไม้ตรงน้ำพี่น้อง
โอ้ย อาบน้ำก็ได้จัง
ถือเอาด้วยหน่อไม้
คือเอาหั่นแหละพอลงมาบ่ได้ปลาจักดีแหละ
อันนี้
อันนี้เปาะมัน